โอ้ยขออภัยครับ โอ้ยอากาศหนาวๆเย็นๆนะครับ หลบพัดลมนิดนึงเข้าไมค์ สวัสดีครับกับ LINE Rangers อ่ะมีอะไร แปลกๆบ้าง ได้กบมาแล้วครับ คือคิดว่ามีกบแล้ว มี stun ชั่วสามวิแล้วจะทำให้ผ่านด่านใหม่ได้สบายขึ้น สรุปว่า <laughs> ยากเหมือนเดิม และนี่ครับ เห็นคนใน Guild เขา มีหกดาวกัน เราก็อยากมีบ้าง <laughs> ก็เลย เปิดบ้างครับ ก็ได้ประมาณนี้มา ก็ใส่ให้ตัวนี้ แต่ก็ตีบวกได้แค่นี้ หมดตัวแล้ว ไอเทมหมดแล้วครับ รวมถึงเงินด้วยที่ร่อยหรอ และรูบี้ด้วย ตัวเก่าๆก็ยังเหมือนเดิม มีหกดาวอีกไหมวะ ไม่มีนะ มีหรือเปล่า เท่าที่จำได้ไม่มีละ วันนี้ก็พูดเรื่องทั่วๆไปนะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ อ่ะ ไปดู PVP หน่อยแล้วกัน คือสูตรผมก็ไม่ใช่สูตรผมดิสูตรของน้องคนไหนสักคน แนะนำมา ทั้งเรื่องที่ตีให้คนตีคนที่คะแนนสูงกว่าเราเยอะๆ แล้วก็ วิธียื้อ อ่ะ มันก็ไม่ได้ใช้ได้เสมอไปนะ เพราะบางทีมเราก็เจอแบบ เนี่ย <laughs> เอาไม่อยู่ครับ พี่เอาไม่อยู่จริง พี่พยายามยื้อแล้วครับ มันเบรกไม่อยู่เลย ล้มหงาย ล้มหงาย ล้มหงายเลยอะ อ่ะ ถ้าไปดูตัวท็อปกัน พูดเกี่ยวกับไอเทมสักนิดก่อนละกัน หลักๆก็จะพูดถึงเรื่องเงินนะ เรื่อง coin เรื่องเหรียญเนี่ย เนี่ย เนี่ย เรื่องเหรียญเนี่ย มีขายด้วยเว้ย โอ้โห สองร้อย ruby แปดแสน ขายคืนได้ไหมวะ ขอร้อย แปดแสนนี่ขอร้อยเหรียญพอ <laughs> น่าจะรับซื้อคืนมานะ อ่ะ ตัวท็อปครับ พูดเกี่ยวกับไอเทมที่เขาใช้กัน หลายๆอย่างพี่ก็ว่าพี่คุ้นๆแล้วนะ นั่งจดเรียบร้อยแล้วล่ะว่าควรจะได้ใช้ใบไหน Hair Accessory ครับ ถ้าจะ Evo ก็แนะนำอันนี้ก่อน กระเป๋าครับ ก็ทั้งเพิ่มโอกาสติด skill และ หลบ skill ด้วย สองอย่างเลย มันไปถึงหกดาวได้ครับ คนใช้กันเยอะมากครับ อันนี้ผมว่าฮอตมากเลย ฮอตสุดๆแล้วสำหรับในส่วนที่เป็น Accessory ครับ น่าสนใจที่สุดเลย ส่วนที่เป็นเกราะ ก็ก็อันไหนก็ได้แล้วครับ ผมเช็คก่อน ผมนั่งจดอยู่ อัมมอใช่ไหมชุดเกราะ อันที่น่าสนใจเห็นมีมงกุฎครับ มันจะบวก เอช พี แล้วก็บวก ต้าน skill ที่บวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะ สำคัญสองอย่าง เออก็ได้แค่นี้แหละ อีกอันก็ Guardian จี ดี เอส คืออะไรวะ โล่อะเขาบวกเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกเลือดปกติ แล้วก็กันกายภาพครับ ไปเปิดหากัน น่าจะเป็นตัวพวกตัวชน นี่แหละ อันนี้แหละ Guardian Shield เนี่ยครับส่วนเป็น Armor น่าจะใช้สองอันนี้ที่เด่นๆ ส่วนทำ damage น่าจะเป็นพวกสาย Agility อย่างตัวนี้ครับ นี่ไงปืนครับ พี่ว่าเป็นตัว top เลยนะ สำหรับสาย Agility ครับ ต้องอันนี้เท่านั้นครับ ตัวทำ damage ก็เหอะ เออสำหรับตัวทำ damage เลย สุดแล้วก็ใช้กระเป๋าครับ <laughs> เห็นไหมฮิตฮิตมากเลย ส่วนอันนี้ก็โล่ธรรมดาครับ โล่แล้วก็เพิ่มเพิ่มเลือดครับ ก็สี่แสนนะนะ กดไปกดมา <laughs> เลก็เลือดสี่แสนได้ ส่วนพวกนี้เห็นเขา นี่นาฬิกาครับ Move Speed ก็เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็เพิ่ม crit rate ด้วย แล้วก็หลบหลีกด้วยครับ คือกลายเป็นตัวยืนชนไปได้เลยอะตอนนี้เพิ่มอะไร เพิ่มหลบหลีกธรรมดา นี่ก็เพิ่มหลบหลีกธรรมดาครับโอ้ยโห มันเท่าไหร่วะเนี่ย เพิ่ม move มันแทบจะเหาะได้แล้วนะ เอช พี เพิ่มมาน้อยครับ Defense นิดหน่อยครับหนูแต่ Move Speed ครับ บวกมาแทบจะสองเท่าครับ ติดคีด้วยคีอาจจะไม่จำเป็นครับ damage งั้นๆ แต่การหลบหลีกครับ คือน้ำลายเลย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ตีมันห้าทีโดนมันแค่ทีเดียวครับ โห แล้วมันวิ่งเร็วขนาดไหนมันมันถึงตัวแน่นอนครับ แล้วเลือด โห เลือดเกือบแสน โห แล้วมันหลบเก่งอะครับ คือมันรับ damage แทนตัวอื่นๆไปได้นานเลยล่ะ เราต้อง ถ้าสมมุติว่าผมมีตัวยิงเทพๆใช่ไหม ยิงมันทีทีเดียวตาย แต่ผมต้องมีตัวนั้นถึงต้องห้าตัวครับ ถึงจะอัดมันลง มันตัวเดียว เราต้องใช้ห้าตัวถึงจะลุมมันลง โหดมากครับ เนี่ย accessory ทั่วๆไป หมดหรือยัง มันพูดได้แค่นี้แหละขี้เกียจพูดแล้ว เครื่องประดับก็มีหลายๆอย่างครับ เน้นบวกเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกัน หรือบวกที่มัน move speed อะครับ อะไรอีกกระเป๋าเพิ่ม ไอ้นั่นก็เพิ่มบอกไปแล้ว อันที่เป็นรูปสร้อยก็ดีครับ หาสร้อยก่อน กุญแจก็ใช้ได้นะ นี่เป็นกุญแจนะ เพิ่มหลบหลีกครับ แล้วก็เพิ่ม move บอกไปทำไมนะ กระเป๋านี่ใช้กันที่จริงๆครับ นี่ก็สร้อย ก็เพิ่มหลบ skill แล้วก็ crit damage ครับ ดีเหรอวะ ไม่ใช่อันนี้ดิ บี พี บี ก็ใช่นี่ เพิ่มตีกายภาพ เพิ่มหลบ skill หรือว่ามีหลายอันแบบแบบเพิ่มเลย ผมใส่ผมผมจดผิด อ๋อ สลับกันครับ จดสลับกันระหว่าง crit damage กับ skill evade อันนี้แหละถูกละ เพิ่มหลบ skill ไปอีกครับ สาย Agility ก็ใช้ได้แหละ เนื่องจากสาย Agility นั้นผมว่ามันโกงอ่ะ <laughs> สายนี้ผมว่ามันโกง ส่วนชุดเกราะก็มีคดีแค่สองอย่างครับ ไปไปเปิดดูดูกันเองแล้วกัน อาวุธ มีดีหลายอันมาก สำหรับสาย Agility ครับ ใช้ปืนไป สายเวทมันมี Mage Staff อะครับ เพิ่ม crit rate แล้วก็ Magic Attack ล้วนๆเลย ทั้งเปอร์เซ็นต์ทั้งปกติ แซ่บวก crit แล้วก็บวก Magic Attack เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วตีกายแบบปกติครับ ธนู เพิ่มติด skill เพิ่มตีกายภาพเป็นเปอร์เซ็นต์และเพิ่ม Magic Attack แบบปกติครับ คาถา เพิ่มติด skill เพิ่ม Magic Attack เป็นเปอร์เซ็นต์และเพิ่ม Magic Attack แบบปกติครับ เนี่ยจดมาประมาณเนี่ย คือถ้าจะขึ้นก็แนะนำ Accessory แล้วกันกระเป๋า หรือเป็นอาวุธที่เป็น ปืนน่าจะใช้กับสาย Agility ได้ ก็เลือกที่ให้มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ สักสองอย่างแล้วกัน น่าจะพอคุ้มแล้ว เอาละกลับสู่เนื้อหาหลักครับ <laughs> พยายามพูดให้ครบนะ เพราะบางทีก็ลืม ช่วยได้ไหมได้ไหมตัวนี้ก็ได้อยู่นะ สุ่มไปสามครั้งครับ หกสิบ หกสิบ หกสิบเลย โหดกันกับผมเหลือเกิน ไม่กล้าเปลี่ยนแล้วครับ แค่นี้ก็โอเคแล้ว นี่เป็นคาถาครับ เป็นแวนแล้วกัน ถ้าเป็น staff นี่จะเป็นของ mage ล้วนๆครับ ตัว staff วะ เอ็ม เอ็ม วี คาถา รีบจดเป็นคาถา ก็ stun ได้จริงครับ แต่ก็ เบรกได้ไม่นาน มันด่าหน้ามาแนวหน้าเราตั้ง โล่ไม่ได้เลย หรืออาจจะเป็นเพราะ skill ของเลหรือเปล่า ถ้ามันได้รับ buff ของเลพอมันวิ่งไปติดโล่ปุ๊บใช่ป่ะ พอ skill ของเลหมดโล่ก็หายไปด้วยไง ไอตัวที่ติดโล่ก็ ฟรีไป ยังไม่แน่ใจนะ ต้องขอดูอีกทีก่อน เนี่ยกระเป๋าสำคัญนะครับ มีกี่ดาวก็ใช้ไปก่อน เนี่ยมันเด่นตั้งแต่ สามสี่ ดาวแล้วใช้ไปก่อนก็ได้ กระเป๋าเหรอ อ๋อพอสูงกว่านี้มันก็เพิ่มแค่ กันเวท แบบธรรมดาไม่เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็สี่ดาวไปก่อนก็ได้สำหรับสายฟรี <sighs> เรื่องเงินครับ มา คือเงินมันใช้กับแทบทุกอย่างเลยนะ เอาอะไรไปกดเหมือนจะ อีโว ดี อ่ะ สมมติเนี่ย Reinforce ไป สี่แสนห้าหมื่น ครับ cancel ดิ หมดตูดแล้ว รวมถึงตอนรวมร่างด้วยครับ เอ้ย ตอนตีบวก ตอนอัปเกรดแล้วเนี่ย Enhance เนี่ย ก็ใช้เป็นเงินครับ กดตรงนี้ได้เออ กด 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 หนึ่งหมื่นครับ สองหมื่นครับ แบบ โอ้โห เงินนะครับ อะไรก็เงินน่ะ คือเรากำลังเห่อไง Guild ผมมันกำลังเห่อตรงเนี้ย ก็เงินครับ อะไรก็เงินครับ รวมถึงการอัปเกรด Ranger Evolution อะไรต่างๆ ก็ใช้เงินอยู่ ถึงจะถูกลงก็เถอะ รวมถึง PVP ของผม สุ่มหาคู่ต่อสู้ใหม่ก็ต้องใช้เงิน Shop ที่เคยแนะนำว่าซื้อเจ็ดดาวมารวมร่างดีกว่า ถ้ามันยังอยู่ในอีเวนต์นะ ก็ซื้อเจ็ดดาวมาดีกว่า เพราะเจ็ดดาวมันเท่าไหร่ ห้าพันเจ็ดร้อย ใช่ป่ะ ก็สิบตัว ซื้อได้สิบตัว เท่ากับซื้อแปดดาวหนึ่งตัว สิบตัว อีโว เป็นแปดดาวได้สองตัวนะ คือมันก็ถูกกว่าครึ่งต่อครึ่งเลย แต่ที่โดนก็คือเราต้องเอาไปเก็บเลเวล เอาไปรวมร่าง เอาไป Evolution เสียอะไรพวกนี้ไปเยอะมาก ก็อันนี้ก็คงแล้วแต่ละ แล้วแต่งบของแต่ละคนครับ คือจัดสรรให้ดีครับ มันใช้เยอะจริงๆ ซึ่งไม่มีแค่ตัวเดียว ตัวนี้ก็มี <laughs> เยอะมาก รวมถึงอาวุธที่ตอนนี้ผมอาจจะหยุดซื้อก่อน ถึงจะเป็นสองดาวแค่ห้าร้อย แต่เอาไปซื้อตัวพวกนี้น่าจะโอเคกว่า สามดาวผมไม่ซื้อแล้ว ซื้อไม่ไหว กระเป๋าห้าดาวเลยครับ เอาไปใช้ก่อนได้เลยนะ ผมว่า work นะ คือหกคนเป็นอ c เซสซอรี่ที่คนใช้เยอะสุดแล้วครับ อาวุธยังทั่วๆไป ชุดเกราะในมั่วมาก ต่อไปอะไรใช้เงินอีก คือทุกคนไปกังวลกับส่วนนั้นใช่ไหม อย่าลืมครับ ผมลืมไปแล้วด้วยแล้วก็พลาดไปแล้ว ผมว่าผมผมพลาดไปแล้ว ว่าควรจะเอาเงินมาอัปเกรดก่อนครับ ซึ่งราคาอัปเกรดมันก็ถูกลงแล้ว แต่ไม่รู้ว่าผลมันจะแรงมากแรงน้อยเท่าไหร่ คือผลในการอัปเกรดนะครับ ว่าเพิ่มไปหนึ่งเลเวลอย่างเงี้ย มันได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มทั้งทีมนะครับ อย่าลืมนะ ตรงนี้เพิ่มทั้งทีมนะครับ คุณเอาไปอัปเกรดอะไรพวกเนี้ยมันใช้ได้แค่ตัวเดียว ใครยังไม่อัพมาทำตรงนี้ก่อนนะ ก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะดีกว่านะ แต่อย่าลืมตรงนี้ไม่อยากให้ลืม คือบางทีมันก็หลอกตาก็ แต่มัน ก็น่าจะทำให้ครบๆไปไง จะได้ไม่คาใจ พอเงินเริ่มเหลือแล้วค่อยไปอัพที่อื่นก็ได้ครับ แต่มันเพิ่มอะไรเพิ่มความเก่งให้ Ranger แล้วก็สองอย่างนี้ก่อน เพิ่ม เอช พี เพิ่ม Attack กลัวมันหลอกตามันกันแหละพูดตรงๆ แล้วก็แลกครับ ให้มันเต็มๆให้มันเด้งๆนะ ดูซิเราจะกดทันคนอื่นไหมถ้าแร่เต็มแล้วอะ ส่วน missile ไม่ค่อยหวังครับผมไม่ได้สนเลย Tower เอช พี คือถ้ามันโดนดันถึงบ้านมันก็ยอมเพอะ เบรกไม่อยู่จริงๆแล้ว แล้วเวลา recharge missile ไม่เคยปั๊มทันฝ่ายตรงข้ามอยู่ดีก็เลยไม่ค่อยอัพเท่าไหร่ เนี่ย mineral gate อันนี้ก็รู้สึกว่าจะได้น้อยลงด้วย คือฆ่าศัตรูได้ได้แร่เนี่ยรู้สึกมันจะน้อยกว่าเดิม จนแทบไม่รู้สึกเลย เนี่ยมันมีให้อัพอยู่ที่จริงก็อัพพวกนี้ให้ครบก่อนก็ได้ ตอนที่ขนนกมัน ฟรีๆแลกได้ไม่อั้นอ่ะผมก็ขี้เกียจเล่นไง <laughs> มาถึงตอนนี้ก็เศร้าไป อ่ะน่าจะพูดครบหรือเปล่าวะ เงินใช้เกี่ยวกับ Ranger รวมร่างอัปเกรดอะไรก็ใช้ อาวุธ ก็ใช้อีก เฮ้อเยอะมาก สุ่มหา คู่ต่อสู้ใน PVP นี่ครับก็อย่าลืม ว่า ประหยัดกันหน่อย <laughs> อย่าลืมว่ามีอะไรที่มันเราได้แน่นอน ไปทุ่มเงินกับของพวกนั้นหมดบางทีก็ จ่ายจนเกินตัวไปไง ก็ระวังนิดนึง เอาละ พักหายใจแป๊บ กลัวไม่มีคลิปครับเอ็ดทำมาซะหน่อย หลังจากนี้ก็อาจจะไปตัดต่ออีก channel หนึ่งก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งก่อนนะครับเออ เกมใหม่ Civilization ไม่เกมใหม่หรอกเกมใหม่สำหรับผม ทำไปหกสิบกว่าคลิปฮาร์ดดิสก์เต็ม เมื่อสายๆไฟที่บ้านตัดมั้ง ธรรมดาไม่เปิดคอม ช่วง เวลานี้ไงของวันปกติ พอเปิดเครื่องมาก็ แจ้งว่าอยากอยากตรวจเช็คฮาร์ดดิสก์คุณหน่อย <laughs> คือเวลาที่เราแบบใส่ไฟล์ไปจะเต็มฮาร์ดดิสก์ไง ถ้าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะแจ้งเตือน บอกว่าให้เพลาๆหน่อยอะไรเงี้ย และถ้าไปไฟดับช่วงนั้นพอดีที่ไฟยังเยอะๆอยู่ก็ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาจะเสีย ผมก็เลยพยายามไม่ให้ฮาร์ดดิสก์เต็มขนาดนั้น <laughs> ก็เลยแต่ขออนุญาตหายหัวบ้าง มาบ้างไม่มาบ้าง เพื่อไปจัดการ ตัดต่อคลิปค้างๆให้เรียบร้อยก่อน โอเคเอาละสวัสดีแล้วกันครับ